สวัสดีครับ พบกับ Muaythai superstar ครับ ในวันนี้นะครับเป็นคราวของสามกอเกียรติมนเทพครับ ยอดนักมวยไทยพลังเตะแรงสูงครับ เรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารพลังเตะของมวยไทยได้ชัดเจนที่สุดครับคนนี้ ในคลิปนี้นะครับจะพบกับซาโตชิ โคบายาชิครับ ยอดมวย Kickboxing ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในไฟต์นี้นะครับ ผมก็จะมีการนับให้ด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณศีรษะครับ ต่อยเตะศอกเข่า บริเวณตามลำตัวร่างกายครับ ต่อยเตะได้หมดครับ รวมถึงขาครับ เตะล่าง
青コーナー、タイ国ルンピニースタジアムジュニアライト級王者、171センチ61.7kg、タイ東センティアノジム所属、サムギャットモンテジャッジサミー中村、同じく白石治、同じく山中壮、レフェリー野口大輔。
เอาละยกที่หนึ่งครับ แม่มาถึงระดมเตะกันเลยครับ โคบายาชิเตะขาสามกอครับ โอ้เตะไปชุดอ้าวสามกอคืนแข้งหนักๆไป2ทีครับ3ทีครับ โอ้โห เข้าลำตัวแล้วก็เข้าแขนของโคบายาชิครับ โคบายาชิยังเตะขาสามกอไม่เลิกครับ โอ้เตะไปเยอะแล้วครับ โอ้โดนสามกอหวดขึ้นมาทีนึงครับ เข้าลำตัวจังๆเลยครับ โคบายาชิยังตอดเล็กตอดน้อยที่ขาอยู่ฮะ แหมเหมือนปั๊มยอดไลค์ในเฟซครับตอนนี้ เตะขาไปเลยครับโคบายาชิ เตะเป็น10กว่าครั้งแล้วครับ นับเป็น2ขานี่สามคอก็เน้นๆครับ จังๆนี่ครับ1 2อีกทีครับ โอ้โหเข้าแขนครับ สามกอนี่ก็พลังเตะรุนแรงครับ แฟนมวยไทยรู้จักเป็นอย่างดีฮะ อีกทีนึงครับติดแขนแต่สะเทือนทั้งร่างกายครับ โคบายาชิพยายามเขี่ยล่างครับ มัน ลูกจุกจิกครับแต่สามกอดูครับ วางแข้งซ้ายอีกทีนึง เข้าแขนอีกทีนึง สะเทือนทั้งร่างกายและจิตใจ ถีบ พยายามต่อยลำตัวเตะครับสามกอเตะคืน โคบายาชิเล่นแตะขาสามกอนะครับสามกอก็หวดคืนครับเน้นลำตัวครับโอ้มีการศอกแล้วครับ ศอกเข้าไปทีนึงครับ โคบายาชิยังเล่นเจาะยางไม่เลิกครับทั้งที่รู้ว่ามันไม่น่าเกิดประโยชน์นะ สามกอหวดคืนหนักๆครับ โคบายาชิก็ เดินเข้าไปโดนครับ คือโคบายาชิพยายามหาจังหวะที่จะใช้หมัดนะฮะแต่มันยังไม่เจอจุด สามกอก็หวดครับแรงๆเลย โอ้โคบายาชินี่เตะขาสามกอนี่น่าจะ20กว่าครั้งแล้วนะครับแต่ดูแล้วไม่มี รุนแรงอะไรเท่าไหร่นะฮะมีการต่อยหน้าสามกอได้ทีนึงครับเมื่อกี้นี้เข้าจังๆสวยครับ แต่สามกอนี่ก็เล่นทุกอย่างเลยครับทั้งศีรษะทั้งลำตัวทั้งขาครับ แขนนี่ก็โดนนี่นะฮะป้องกันการเตะได้แต่ก็ต้องแลกกับการเจ็บแขนครับโดนเตะหลังโดนเตะขาไปครับ โคบายาชิเริ่มครับสีหน้าเริ่มกังวลแล้วฮะตอนนี้ เจ็บนะฮะ จดจดจ้องจ้องครับโดนอีกทีนึงเข้าเลยครับ เข้าที่แขนนะ สามกอนี่ก็เน้นครับปริมาณไม่เท่าไหร่ครับแต่เน้นความแรงเนี่ยนะฮะเตะทิ้งอ้าววืดครับล้มเบรก โคบายาชิก็เนี่ยเน้นเจาะยาง แต่มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับในเรื่องของความรุนแรงฮะ หมดยกที่1ครับ ดูเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห โคบายาชินี่เล่นเจาะยาง3กอไปเยอะนะฮะแต่ดูแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมาดู เปอร์เซ็นต์นะฮะ โคบายาชิฮะโดนไป 52% นะครับส่วน3กอโดนไป 48% นะครับ 52% โคบายาชินี่โดนนี่ก็คือเตะครับ เตะแล้วเอาแขนขึ้นมาป้องกันนะครับโดนไปครับแขนขวา14แขนซ้าย11นะฮะรวมแล้ว 34% ครับถือว่าโดนที่แขนนี่เยอะมากเลยนะฮะ ส่วนศีรษะกับ โดนเข้าลำตัวนี่ก็มีประปรายครับแต่โดนแขนนี่เยอะครับ
タイブリラム県出身、27歳、戦績115戦90勝22敗3引き分け、90勝には9の KO 勝ちがございます。
เอาละครับยกที่2กำลังจะเริ่มครับ ยกที่2ครับ มาครับเริ่มต่อยเลยครับโคบายาชิ เริ่มมีต่อยครับโดนหวดคืนไปติดแขน โคบายาชิเริ่มคำทางในการที่จะนำการต่อยแล้วครับตอนนี้ครับ ไล่สามกอมาติดมุม โอ้โหโดนศอกเข้าไปครับเต็มศีรษะ โดนศอกไป1ทีแต่สามกอก็โดนหมัดไป5ทีครับตอนนี้ครับโอ้โดนทีครับ6โคบายาชิพยายามเดินจี้แล้วก็เน้นหมัดแล้วครับยกนี้ นี่โดนหวดคืนเต็มๆอีกครับสามกอก็หวดด้วยแข้งครับติดแขนครับ โคบายาชิพยายามหาจังหวะใช้หมัดมากขึ้นครับ กอก็เน้นมีเจาะล่างครับมีเตะ นี่ครับ เอาครับมีขึ้นบนโอ้โหกระเด็นครับ ติดแขนยังกระเด็น ล่างสลับบนครับตอนนี้อ้าว โคบายาชิก็สวนด้วยหมัด เข้าวงในครับกรรมการแยก สามกอก็เน้น หวดซ้ายครับ โคบายาชิตอนนี้เดินขามากขึ้นครับ ออกอาการโอ้โดนศอกครับศอก สามกอมีระยะประชิดนี่มีศอกนะครับ ซ้ายทีนึงครับกระเด็นครับติดแขนแต่กระเด็นครับอีกทีนึงครับตามที่ศอกติด งัดด้วยศอกอีกทีครับเข้าไปที่หน้าครับ แล้วก็เข่า โอ้โคบายาชิโดนต้อนเข้ามุมโอ้โดนศอกไปอีกทีนึงเต็มหน้าอีกทีนึงครับโอ้โดนหน้าไป5ทีแล้ว ศอกเน้นๆทั้งนั้นเลยครับ ซ้ายอีกทีนึงโอ้เข้าลำตัวตัวบิดเลยครับลูกนี้ โอ้ โคบายาชิโดนหนักๆไปทั้งนั้นเลยครับ แต่ก็ต้องระวังหมัดนะฮะสามกอเข่า กรรมการจับแยกก่อนครับ ซ้ายทีนึงซ้ายทีนึง โคบายาชิพยายามมีหมัดชุดแต่ สามกอก็นี่ครับมีศอกครับระยะประชิดนี่ศอก ศอกทีนึงไม่มีหมัดเลยครับศอกล้วนๆครับระยะประชิด เข่า ศอกโอ้โหเต็มคางครับโคบายาชิ เปิดหน้าครับ แยกออกมาก่อนครับ โคบายาชิลอยหน้าลอยตานี่โดนศอกตลอดเลยฮะ สามกอนี่เน้นซ้ายอย่างเดียวครับโอ้โหเข่าศอกอีก โอ้โคบายาชิโดนไปเยอะเลยนะครับ10 ครั้งที่หน้านี่โดนศอกไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โดนลำตัวไป12 ครั้งครับตอนนี้ แขนก็โดนเยอะครับ หมดยกที่2ครับโอ้ยโคบายาชิเดินเปรี้ยเลยครับยกนี้ชัดเจนมากครับโดนหนักๆไปเยอะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์ในยกที่2ครับ โคบายาชิโดนไป 70% ครับสามกอ 30% ที่น่าสังเกตนี่ก็คือ โดน11ครั้งนะครับที่บริเวณใบหน้านี่โดนศอกล้วนๆเลยนะ 15% ครับ เอาละครับยกที่3ครับ โคบายาชิมาถึงก็เดินตะลุยเหมือนเดิมครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ โดนซ้ายคืนหนักๆ พยายาม เดินขึ้นมาแล้วนี่ครับมีหมัดชุดสามกอก็ซ้ายคืนหนักๆโอ้ โคบายาชินี่ก็ คือป้องกันได้แต่ก็ต้องเจ็บแขนครับ โดนศอกอีกทีนะครับ คือตอนนี้ลูกเตะขาของโคบายาชินี่ไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับสังเกตดูได้นะครับเตะเขี่ยๆครับ กลายเป็นสามกอครับซ้ายยังแรงๆอยู่ ถีบอีกทีนึง โคบายาชิก็เปรี้ยครับตอนนี้แขนเหมือนก็ชกก็ไม่มีแรงแล้วครับตอนนี้ โดนเตะไปเอาแขนกันนี่ก็นี่คือเป็นผลกระทบที่เกิดตามมาครับหมดแรงแขน โดนอีกครับ ซ้ายคืน ซ้ายอีกทีนึงครับ โคบายาชิเอาไงครับต่อยเหมือนไม่มีจังหวะแล้วไม่มีแรงแล้วครับตอนนี้ ถีบอีกทีนึง ศอกครับ วงในนี่สามกอนี่เน้นศอกเลยนะฮะ ซ้ายอีกทีนึงโอ้สะเทือน ซ้ายอีกทีนึงครับแขนครับแขน แขนครับห้อยแล้วโอ้ย เจาะยางทิ้งไปเลยครับเตะตัดอีกทิ้งไปเลยล้มเลยครับ นับครับกรรมการ โอ้โหโคบายาชิโดนไปหนักๆนี่ เมื่อกี้นี่โดน แขนไปหลายทีครับ ลุกขึ้นมาครับเตะทีนึงล้ม โอ้จะไหวไหมครับโคบายาชิ เตะอีกทีครับบกสามกอครับ ศอกตามนำหน้าไปก่อน ยังมีเถียงด้วยหมัดครับโคบายาชิ โอ้ดูจากตัวเลขครับ3โอ้มีการ spinning back fist นะแต่โดนสามกอหวดเข้าไปครับ ซ้ายอีกทีครับโอ้โหตอนนี้ เอาเข่าขึ้นหน้าเอาล้มครับ นับเลยครับกรรมการ โอ้โห เน้นๆแรงๆทั้งนั้นเลยครับผมสำหรับสามกอนี่ กรรมการนับครับ เอายังไหวครับโคบายาชิยังไหวสามกอมาซ้ายทีนึงครับซ้ายตัดล่างอ๋อไปเลยครับเรียบร้อยครับ น็อกเอาท์ไปในยกที่3ครับโอ้โคบายาชิโดนไปเยอะครับ ดูจากแขนครับ แขนซ้าย7แขนขวา13นี่เกิดจากการบังลูกเตะนะครับ แล้วแขนนี่ยกไม่ขึ้นครับ ดูเปอร์เซ็นต์ครับในยกที่3ครับโคบายาชิโดนไป 76% ครับสามกอโดนไป 24% ครับแล้วโคบายาชิก็โดนแขนไปเยอะมากนะครับจากการป้องกันลูกเตะนะครับโดนไป 45% ครับ แล้วก็รวมผลทั้ง3ยกมาดูครับสัดส่วนครับโคบายาชิโดนไป 64% ครับสามกอโดนไป 36% ฮะ โคบายาชิก็โดนแขนไปเยอะครับ 29% ครับโดนเตะแล้วเอาแขนบังครับ แขนขวา34แขนซ้าย22ครับ แล้วก็ดูครับโดนศอกครับที่ใบหน้าไปทั้งหมด15ครั้งครับ สามกอนี่เน้นๆเลยครับ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เรื่องของพี่เลี้ยงครับ ฝั่งของสามกอนี่ครับ มียอดนักมวยไทยครับดูชัดๆครับว่าเขาคือใครหลายท่านอาจจะคุ้นๆขึ้นมาครับนี่คือยอดมวยในอดีตของเราครับแสนที่น้อยสอรุ่งโรจน์ครับ จอมจุมพิษครับ ดีกรีแชมป์มวยไทยหลายสมัย แต่ฝั่งโคบายาชินี่ก็ไม่น้อยหน้าครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นฮะเขาคือโตชิโอะฟูจิวาระครับ เป็นนักมวยไทย ที่ไม่ใช่คนไทยคนแรกนะครับที่ได้แชมป์มวยไทยนะครับได้แชมป์มาตรฐานนะครับเป็นแชมป์ราชดำเนินรุ่นไลท์เวทนะครับ ซึ่งในโอกาสถัดไปครับที่ผมจะทำเรื่องคิกบ็อกซิ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวของ ฟูจิวาระนี่เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นด้วยนะครับที่จะมีการอธิบายเรื่องราวของเขานะครับ ซึ่งฟูจิวาระนี่เปรียบเสมือนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของวงการคิกบ็อกซิ่งของญี่ปุ่นนะครับในยุคแรกๆเลยนะครับ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็เราอาจจะมองเห็นเป็นมาซาโตะที่แขวนนวมไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่ชกอยู่กำลังดังขึ้นมานี่ก็คือเทนชินนะฮะ ประมาณนั้นเลยครับซูเปอร์สตาร์คนแรกเลยก็คือฟูจิวาระครับ ก็ถ้าเกิด ชื่นชอบครับในการทำคลิปนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ผลิตตอนใหม่ๆมุมมองใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ